ก็สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้เดี๋ยวพามาดูเวฟร้อยสิบนะครับ ไอโฉมสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับโฉมใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ มีทั้งหมดสองสีนะครับเป็นรถครอบครัวนะครับ ก็ตระกูลครอบครัวนะครับรถใช้งานทั่วไปนะครับวัยรุ่นหนุ่มสาวใช้ได้หมดนะครับสวยงามนะครับตัวนี้มีสองสีนะครับมีสี ดำนะครับ กับสีแดงดำนะครับก็วันนี้เดี๋ยวเอามาจอดให้ดูทั้งสองสีเลยนะครับว่า เผื่อหลายๆท่านนะครับกำลังตัดสินใจซื้ออยู่นะครับ ว่าชอบสีแดงนะครับหรือชอบสีดำนะครับก็ลองตัดสินใจเอานะครับ ก็เดี๋ยวพาผมพาเดินดูรอบๆนะครับวันนี้ผมมีโอกาสนะครับ ถอดนะครับถอดอ่าตรงกลางนะครับหรือว่าครอบ บังลมตัวในนะครับตัวนี้ ให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็จะให้ดูหม้อกรองท่อกรองอะไรเรียบร้อยนะครับเผื่อใครจะเอาไป แต่งนะครับแรงนะครับแล้วแต่ทุกท่านนะครับเดี๋ยวผมพาเดินดูรอบๆเลยนะครับนี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็จะมีสติกเกอร์นะครับเขียนคำว่าเวฟนะครับเวฟไอนะครับแค่นี้เองนะครับสติกเกอร์นะครับแล้วมีคำว่า Honda สีขาวๆตรงนี้ แล้วก็ด้านหน้าแค่นั้นเองนะครับสีอาสติกเกอร์นะครับมีแค่สามจุดนะครับ ทั้งคันเลยมีแค่สามจุดนะครับสีแดงก็เหมือนกันนะครับมีด้านหน้า มี Honda แล้วก็เวฟ เวฟตัวนี้เป็นสติกเกอร์เดียวกันเลยนะครับตรงกลางเป็นสีออกเทาๆนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับจะเป็นสีแดงนะครับเขียนคำว่าเวฟไอนะครับ สีเดียวกันเลยนะครับสติกเกอร์นะสีเดียวกันนะครับ ส่วนตัวสีแดงนะครับตัวนี้ จะมีตรงแดงอ่าสีแดงตรงนี้ตัดด้วยนะครับนี่ตัวเริ่มต้น สีดำก็เป็นสีดำเงาไปเลยนะครับทั้งคัน นี่บังโคลนหน้าก็เป็นสีแดงนะครับเหมือนบังลมด้านหน้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะครับไฟเลี้ยวสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับไฟเลี้ยว จะมีไฟหน้าก็จะมี สองข้างก็จะเป็นไฟต่ำนะครับตรงกลางจะเป็นไฟสูงนะครับก็จะมีไฟหรี่อยู่ตรงกลางด้วยนะครับ ตรงจุดไฟ ตรงกลางก็คือไฟสูงนะครับสองข้างจะมีไฟหรี่นิดๆนะครับดวงนิดๆนะครับ ตอนเวลาเราเปิดกุญแจนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับเป็นดัมเบรกหน้าดัมเบรกหลังนะครับ ผมบอกเลยนะครับอุ่นใจได้นะครับดัมเบรกตัวนี้ เบรกหนึบแน่นอนนะครับตัวดัมเบรกนะครับบอกเลยว่าอุ่นใจได้แน่นอนนะครับ นี่ไฟท้ายก็จะ เป็นแบบนี้นะครับคล้ายๆโฉมเดิมครับ ก็สามารถเปลี่ยนหลอดได้นะครับไฟเลี้ยวก็เปลี่ยนหลอดได้นะครับ จับหลังก็เหมือนกันนะครับ มาดูล้อหลังนะเป็นซี่ลวดนะครับหน้าหลังเลยนะครับตัวนี้ยางหลังเป็นเบอร์ แปดสิบทับเก้าสิบนะครับความสิบเจ็ดยาง ไอ อาร์ ซี นะครับทั้งสอง สองคันนี้เป็น ไอ อาร์ ซี เลยนะครับแต่ วีรับถ้าใครอยากได้ วี รับเบอร์นะครับรออีกล็อตหนึ่งนะครับ <laughs> รออีกล็อตหนึ่งนะครับโช้คหลังก็เป็นสีดำนะครับ นี่การร้อนท่อก็จะเป็นแบบชุบโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ เงางามมากนะครับ พักเท้าหลังก็ เป็นงานอลูมิเนียมนะครับตัวนี้ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่นะครับเป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่ ตัวนี้เป็นสตาร์ทเท้าอย่างเดียวนะครับ นี่ฝาสูบก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หม้อกรองนะครับหม้อกรอง ก็เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับมีสี่เกียร์นะครับก็เป็นเกียร์วนนะครับเวลาเราเข้าเกียร์ก็กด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 นะครับจนถึงสี่เกียร์นะครับ มาดูโครงนิดนึงครับโครงตัวถัง ก็จะประมาณนี้นะครับโครงตัวถัง มันจะเป็นโครงคู่มาให้เลยนะครับนี่ ตีคู่มาเลยนะนี่ครับแต่เป็นตัวเก่ามันจะเป็นโครงเดี่ยวตรงมาอย่างนี้นะครับ นี่ดูหม้อกรองนะครับ ถามว่าใส่กรองเลสได้ไหม ไม่น่าจะใช่ปัญหานะครับแค่นี้ มันจะเป็นงอกับหลังนะครับเห็นไหมนี่งอขึ้นมาอย่างนี้แบบนี้ นี่นะครับปลั๊กแดงกล่องอะไรก็อยู่ตรงนี้นะครับกล่องไฟอยู่ตรงนี้ปลั๊กแดงอยู่ตรงนี้นะครับด้านหน้า ถอดออกมาก็จะเห็นเลยนะครับ โครงตัวถังเป็นโครงคู่มาให้นะครับ ตัวนี้ก็กล่องแบตเตอรี่ ก็แบตเตอรี่ตัวเก่านะครับจะหันไปอยู่ด้านหลังนะครับแต่ตัวใหม่หันมาด้านหน้านะครับนอนมาแบบนี้เลย ถามว่าไฟเบอร์ทุกชิ้นนะครับใช้ด้วยกันกับตัว สองพันยี่สิบ ได้ไหมผมว่าใกล้เคียงมากเลยนะ ก็ใครลองใช้แล้วลองเทียบกันแล้วนะครับใช้ด้วยกันได้ลองคอมเมนต์บอกได้นะครับ อ่าเราเป็นกุญแจนะครับกุญแจจะเป็นล็อกชั้นเดียวนะครับตัวนี้ ไม่ใช่เหมือนตัวท็อปตัวรองท็อปนะครับ ตัวนี้จะเป็นกุญแจแบบนี้เลยมาให้สองดอกนะครับ นี่เพียวๆมาเลยนะครับ Honda ประหยัดมากนะครับตัวนี้อ่ะดูหน้าปัดเรือนไมล์นิดนึงนะครับต่อแบตเตอรี่ไปแล้วนะครับ ก็หน้าปัดเรือนไมล์ก็จะมีไฟเกียร์ สองข้างนะครับ แล้วก็มีบอกความเร็วนะครับตัวนี้ไม่ใช่สายแล้วนะเป็นอ่าระบบไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ก็เป็นดิจิตอลนะครับบอกกิโลเมตรที่เราต้อง อ่าที่เราใช้นะครับ ไม่มีนาฬิกานะครับตัวนี้ ฟังเสียงนิดนึง นี่เครื่องยนต์บล็อกใหม่นุ่มนวลมากนะครับ ถึงตัวท็อปนะครับเหมือนกันนะครับ น่าจะเหมือนกัน คันนี้น่าจะลองบ่อยนะครับนี่วิ่งเป็นโลแล้วเนี่ย นี่เสียงก็จะประมาณนี้นะครับอย่าเลยนะครับเสียงมันดัง นี่ก็ประมาณนี้นะครับเสียง เงียบมากนะครับ โอ้ เหม็นไหม ก็ชอบสีไหนก็เลือกเอานะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นราคาถูกสุดแล้วนะครับ ราคาตัวนี้เดี๋ยวไปดูตารางการผ่อนเลยดีกว่านะครับ นี่ สามหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับมีทั้งหมดสองสีครับ ก็ใช้เงินดาวอยู่ประมาณห้าหกห้าพันนะครับ ส่งพันสี่ร้อยสิบบาทนะครับถูกมากนะครับถูกมากตัวเริ่มต้นนะครับ อีไฟแนนซ์ก็ส่งสองพันหนึ่งห้าสิบนะครับมาดูระบบเบรกนั่นเองนะครับ นี่ เผื่อหลายๆท่านกลัวไม่อยู่นะครับ ผมบอกเลยนะครับตัวเก่านะครับจุดยึดจุดยึดเบรกนะครับอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้แล้วตัวเรากำครับมันไม่มีกำลังที่จะกำนะครับ แต่ตัวนี้นะครับทาง Honda ดู เอาเข้าไปอยู่ลึกมากนะครับแล้วมันจะมีปลายยาวอย่างเงี้ย เวลาเรากำนะครับจะนุ่มๆนิดนึงแต่หนึบแน่นอนนะครับผมบอกเลยว่าหนึบแน่นอนนะครับ อันนี้เสริมระบบเบรกนิดนึงนะครับ เผื่อใครยังไม่ได้ใช้นะครับเดี๋ยวจะว่าเบรกไม่ค่อยอยู่นะครับมาก็ใครสนใจนะครับนี่เบอร์โทรศูนย์แปดหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าห้าเก้าสองนะครับ นี่ลองโทรมาสอบถามได้นะครับ สตาร์ทให้ดูไฟหน้านิดนึงนะครับเผื่อหลายๆท่านยังไม่เห็น นี่ไฟหน้า เห็นไหม สองข้างซ้ายขวาจะเป็นไฟต่ำนะครับ นี่ดูไฟสูง เนี่ยพอเปิดไฟสูงนะครับมันจะติดทั้งหมดสาม สามจุดนะครับมีข้างสองข้างนะครับแล้วก็ตรงกลางนี่คือไฟสูงนะครับ เวลาเราปิดปุ๊บมันก็จะอย่างนี้นะครับไฟตรงกลางมันจะดับ ไม่ใช่ว่าไฟเวลาเราเปิดไฟสูงไฟต่ำจะดับนะไม่ดับนะครับยังใช้งานปกเหมือนเดิมนะครับ ดูไฟเลี้ยวนิดนึง นี่ดูไฟเลี้ยว ก็เหมือนเดิมครับหลอดเปลี่ยนได้ถอดเปลี่ยนได้เลยใครขาดนะครับ ก็สีสวยดีนะครับสวยดี เงามากใครแบบชอบราคาแบบ ต่ำๆนะครับใช้งานทนๆนะครับเลือกนี่เลยครับ ตัวเริ่มต้นนะครับบอกเลยว่าสุดยอดนะครับ ครอบโซ่นะจะเป็นสีบรอนซ์นะครับ จะมีตัวท็อปตัวเดียวนะที่เป็นสีดำ นะฝาครอบโซ่นะครับ นะสวิงอาร์ก็จะเป็นสีบรอนซ์นะครับ ก็จะมีบอกการบำรุงรักษายางนะครับโซ่นะครับเวลา โซ่หย่อนโซ่ตึงนะครับเราสามารถเปิดตัวเนี้ย จับดูได้นะครับ ถ้าหย่อนเราก็ปรับตั้งซะนะครับ มันจะได้ อ่าใช้งานนานนะครับโซ่ อ่ะดูใต้เบาะนิดนึงนะครับ ใต้เบาะก็จะ กล่องยูบ็อกขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีสมุดรับประกันนะครับ มาให้นะครับก็เครื่องยนต์รับประกันสามปี หัวฉีดรับประกันห้าปีนะครับ แล้วก็มีเครื่องมือไขควงมาให้นะครับ อ่าแล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์อย่างนี้นะครับ มีมาให้ทุกคันนะตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะครับ มีมาให้หมดแล้วนะครับ อัตราการประหยัดน้ำมันนะครับมีบอกนะครับ เจ็ดสิบหกจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ นี่ถังน้ำมันก็จุได้ถึงห้าลิตร บอกเลยว่าจุมากนะครับ ขับ ก็ลองคูณห้าดูนะครับ บอกเลยว่า โคตรไกลอ่ะ ข้ามจังหวัดน่าจะได้นะครับ ถังหนึ่ง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หรือว่าใครอยากดูรุ่นไหน ตารางการผ่อนรุ่นไหนก็คอมเมนต์มาครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับผม